บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ AUDUSD สกุลเงิน AUDUSD นั้นเรายังมองว่าตลาดยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกแปดหกแปด โซนแนวต้านที่ สอง นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ sell limit ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกแปดหกสี่ เอส แอล อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกเก้าแปดห้า ที พี อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสองเก้าสอง กลยุทธ์การวางคำสั่ง sell limit ชุดที่ สอง อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ เอส แอล อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสองหกแปด ที พี อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสองเก้าศูนย์ ชุดนี้จะเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ AUDUSD